ตัดโกน wax เลเซอร์นะครับแบบไหนดีนะครับอีกหนึ่งคำถามนะครับไม่ว่าสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงนะแต่ผมคิดว่าอ่ะฝั่งผู้ชายครับส่วนมากไม่ก็แค่ตัดกับโกนเนี่ยจะเยอะที่สุดแหละนะครับ wax ผมยังไม่เคยเห็นผู้ชายทำนะครับส่วนเลเซอร์เนี่ยเริ่มมีกันเยอะแล้วทีเนี้ยอันเนี้ยส่วนตัวนะและจากหลายๆคนที่ผมคุยมาครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังละกันเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกตัดสินใจนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงละกันนะครับเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดีนะครับคือถ้าผู้หญิงอะนะครับตัดเนี่ยมันก็ดูสวยนะถ้าไม่แหว่งนะครับ เคยเห็นคนตัดแล้วแหว่งอยู่มันก็ดูตลกนะฮะก็คือแบบมันก็อ่ะสำหรับตัดมันก็แบบดูยังคงความเป็นธรรมชาติอะถูกป่ะและถ้าไม่ตัดเลยเนี่ยแน่นอนนะครับผมผู้ชายกินหมี่ติดฟันแน่นอนนะครับและตอนแบบจะบอกว่าไงดีวะเดี๋ยวแม่งแบบติด AI กันนะครับคือตอนแบบนั่นแหละนะครับเข้าใจนะครับมันมีที่แบบว่าเฮ้ยขนมันเข้าไปนะครับและด้วยคนที่แบบสั้นนะครับมันก็จะแบบไปเสียดสีนะครับมันก็สามารถแบบเจ็บเป็นแผลได้นะส่วนผู้ชายครับถ้าตัดนะครับก็เล็มๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่นะครับถ้าคนที่ไอติมแท่งเล็กอะนะครับแล้วมึงแบบไม่ตัดเลยครับคิดดูสภาพนะครับมึงจะเหลือออกมาแบบ ปลายนิ้วก้อยนะครับส่วนถ้าใครที่ รู้ตัวเองนะครับว่าเป็นปลายนิ้วก้อยด้วยอยู่แล้วครับแล้วนะครับมันไม่ขึ้นอีกเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเอาอันนี้นะครับไปลองนะครับ NDU นะครับมันจะช่วยให้จากนิ้วก้อยคุณนะครับแบบเรียวๆเล็กๆรีบๆเงี้ยมันสามารถทำให้แบบอวบอิ่มนะครับผมแล้วก็แบบ พองมาได้แบบสักเท่านิ้วโป้งอะไรอย่างงี้นะครับที่สำคัญไม่ปวดหัวนะครับไม่มีไข้ด้วยต้องลองอันนี้แนะนำเลยนะสำหรับตัว NDU ตัวนี้นะครับ อ่ะต่อมาโกนนะครับอันเนี้ยมันก็จะดูสวยนะครับดูเนียนตอนแรกๆแค่ 2-3 วันแรกนะแค่นั้นเลยนะครับคือถ้ามันแบบแล้วก็ ต้องบอกว่าไงนะคือถ้ามันขึ้นเป็นต่อๆเมื่อไหร่นะครับและถ้าเจอคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า เส้นขนหนาเนี่ยบอกเลยว่าแบบแม่งนรกมากเลยนะมันสามารถทำให้ไอติมของผู้ชายเนี่ยเป็นแผลถลอกได้นะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบว่า WOT อะครับผมเข้าใจไหมอันนี้นะครับคืออยู่บนนะ นะครับและเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบ บทแบบละเอียดละเอียดเลยเนี่ยนะครับอันเนี้ยผมบอกเลยนะประสบการณ์ตรงเลยนะครับผมคือเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเจอแบบเนี้ยนะครับเราเป็นคนที่แบบว่า ชอบแบบบทอีกเนี่ยแม่งเป็นแผลนะผมเคยเจอมาแล้วอันนี้นะครับผมคือบอกเลยนะว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าผมไม่ค่อยส่งเสริมให้ผู้หญิงโกนอย่างยิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะโกนแล้วคุณโกนได้ทุกวันเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนผู้ชายเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าคนที่เส้นขนหนาแล้วเวลาแบบon top เหมือนเดิมครับผม มันก็จะแบบว่าอารมณ์เดียวกันนะครับก็อาจจะทำให้เกิดแผลได้เหมือนกันนะครับคือบางคนอาจจะบอกเฮ้ยก็ขนเนี่ยมันจะทำให้เป็นแผลได้ไงวะบอกเลยนะครับว่าได้อันนี้จากประสบการณ์แบบตรงๆเลยนะครับคือถ้าคุยกับใครนานๆเนี่ยนะครับหรือแบบว่าเฮ้ยคนนี้แบบกูชอบอ่ะแล้วเขาโกนเนี่ยผมจะบอกเลยว่าไปเลเซอร์ปะนะฮะเดี๋ยวเอากูออกให้ก็ได้นะครับแม่งถ้าเกิดเป็นแผลขึ้นมาแม่งใช้งานไม่ได้แม่งลำบากกูอีกนะครับผมอ่ะต่อมา wax นะครับอันนี้ส่วนมากก็มีแต่ผู้หญิงนะที่ทำนะครับไม่รู้สมัยนี้ยังฮิตกันอยู่ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปสักสมัยแบบ10กว่าปีที่แล้วนะครับเลเซอร์มันยังไม่ได้ฮิตนะครับหรือมันยังไม่มีก็ไม่รู้นะครับผมส่วนมากที่เนียนๆก็จะ wax นะครับซึ่งมันก็ดีกว่าโกนอยู่แล้วครับเพราะ กว่าขนมันจะขึ้นนะครับมันก็นานเนาะนะครับผมแต่มันก็ยังแบบเวลาขึ้นมันก็ยังแบบเป็นตอๆอยู่ดีนะครับก็เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต่างกันนะครับแค่มันเนียนได้นานกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วนของผู้ชายเนี่ยอันนี้ก็ขอข้ามเนี่ยคือยังไม่เห็นแบบมีคนรู้จักที่ไปทำนะครับผมสุดท้ายนะครับเลเซอร์นะครับแน่นอนว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับมันดีที่สุดนะครับเพราะทุกครั้งนะครับผมในแต่ละคอร์สที่ทำเนี่ยขนที่ขึ้นใหม่ครับผมมันก็จะเส้นบางลงนะครับไม่ขึ้นเป็นตอๆนะครับเพราะเอาตั้งแต่ครั้งแรกๆเนี่ยพอมันขึ้นปั๊บหลุดปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันก็แบบเฮ้ยมันก็โอเคไว้เฮ้ยนะครับแล้วพอจบหลายๆครั้งใกล้จบคอร์สปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับไม่มีการเกิดต่อใดๆให้หงุดหงิดให้เสียอารมณ์นะครับผมเพราะฉะนั้นผม recommend อันนี้สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเนาะใครที่ชอบแบบเกลี้ยงเกลานะครับผมแนะนำเลยว่าเก็บเงินทำเลเซอร์นะครับคุ้มสุดนะครับหรือบางคนชอบแบบธรรมชาติก็ตัดเอานะครับแต่นะครับอย่าไปตัดจนแบบติดแบบกับเนื้อตัวเองอ่ะไม่งั้นมันกลายเป็นตอๆแล้วแม่งทิ่มอีกคือมันเป็นแผลได้จริงนะถ้าเกิดใครไม่เชื่อลองดูก็ได้หรือถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบ ที่ผมบอกที่มันเป็นตอๆเนี่ยแล้วแบบมันเปียกกันเยอะๆแล้วมันแบบเป็นแผลอ่ะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่า จะได้ประโยชน์นะครับเอาไปเป็นตัวเลือกนะสำหรับการที่แบบว่าจะทำอะไรดีละกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Open Chat กับ Official เขาเข้าตามลิงก์ด้านล่างนะครับผมเหมือนเดิมได้เลย